สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี สามสิบสี่ แรงเข้าใหม่หนึ่งรายการครับผม ตัวนี้เป็นคูโบต้า L สามสี่ศูนย์แปด ดี ที เก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับผมคันนี้ มีเก็บสีนะครับ เก็บสีใบมีด ชุดใบมีดคันล่างครับผม รถไม่ได้แจ้งจดทะเบียนนะครับคันนี้ครับผมไม่มีเล่มนะครับ ออกเป็นใบซื้อขายให้ครับผม ตัวรถสีสันเดิมครับ ที่เก็บสีก็จะมีคันใบมีดแล้วก็กระทะล้อนะครับผม หลักๆที่เก็บสีก็มีประมาณนี้ อุปกรณ์เป็นด้านหน้าแล้วก็ผานหลังเป็นผาน ห้าครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง อันนี้เรียกไมล์มา สองพันหกร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงครับ เครื่องดีครับผม สตาร์ทติดง่ายไม่เผาหัวครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม สภาพพร้อมใช้งานครับ ท่านใดที่หาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม ร้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์หนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือมสามกิโล ห่างสี่แยกบ้านจันทร์เจ็ดกิโลครับผม มาไม่ถูกก็โทรมาติดต่อสอบถามหรือกดตามลิงก์ก็ได้นะครับ ผมจะลงแผนที่ร้านไว้ให้ครับผม ท่านใดมาไม่ถูกก็ กดตามลิงก์วิ่งตาม จี พี เอส ถึงหน้าร้านเลยนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไป ไม่เจ็บไม่จนจากใจ พี ซี Tractor ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ